เออคือว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้ทำเขานะครับ อยู่ดีเขาก็เป็นลมลงไปนะครับ ผมไม่เกี่ยวเลยนะครับ เรื่องนี้
The fucking house down.
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะครับ อ่า ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนลง mod รถ msx นะครับ อ่า เครดิตโรเจอร์มั้ง อ่า โอเค ก็ก่อนอื่นเลยคุณต้องโหลดแอป อี เอส ไฟ Explorer มานะฮะ อ่า แล้วก็แอป อี เอส ไฟ เอ้ย ไม่ใช่ จี ที ไอ เอ็ม จี ทู นะครับ โอเค โหลดเสร็จก็เข้าไปที่จะเก็บ mod ไว้เลยนะฮะ ก็กดเข้าไปเลยนะฮะ นี่ครับ แป๊บแป๊บครับ ผมเก็บไว้ที่เมกาผมลืมลืมตัวไปเมื่อกี้ ขอหาเมกาแป๊บ โอเคเจอละ โอเค กดเข้าไปครับ นี่ครับ msx by by โรเจอร์ มั้ง เออ โรเจอร์ทีวี ก็กดเพิ่มเติมไปนะครับ แล้วก็แตกไฟล์ไปที่ตกลงไปเลย ก็ NoTxd นะครับ NoTxd ครับ โอเค กดเข้าไปในแฟ้มนี้ครับ แล้วกดเข้าไปอีกครั้งนะครับ ก็ก๊อปก๊อปชื่อมันนะครับ อ่าเดี๋ยวขอแป๊บนะครับ ขอแนวตั้งก่อนนะครับ โอเค กดค้างครับ แล้วก๊อปชื่อครับ ก๊อปแล้วก็เข้าไปเข้าแอป จี ที เอ ไอ เอ็ม จี ทู นะครับ โอเค ก็กด Open ไอ เอ็ม จี ไปเลยนะครับ นะครับ แล้วกด Android ไปเลยนะฮะ แล้วก็ Data com rockstar game file txdb แล้วก็ จี ที เอ สาม ไอ เอ็ม จี นะฮะ อ่า แล้วกด กดค้างครับ แล้วก็กดวางไปเลย แล้วกดค้างตรง เอ็น อาร์ จี แล้วกด replace ไปเลยนะ อ่า แล้วเข้าไปที่ ไอเชียเข้าผิดอะกู แล้วเข้าไปที่ mod นะครับ ที่เราดาวน์โหลดมา อ่ะ กดเข้าไปเลย โอเค กดไป ก็รอมันสักนิดนึง โอเค โอเคครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับ กด Q ขึ้นมาครับรูดหน้าจอลงมา แล้วก็ไปที่ Vocal Spawn อ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยครับ ผมไม่เก่งอังกฤษจริงๆนะครับ เรื่องนี้ โอเคเรากดเข้าไปครับ มากด buy ติ๊กถูกไปเลยนะ อ่า แล้วก็บวก แล้วก็มาที่ชื่อ เอ็น อาร์ จี นะฮะ แล้วกดติ๊กถูกไปเลย โอเค ก็สามารถเป็นสีได้นะ อ่า โอเค ผมจะเป็นสีขาวแล้วกัน อ่า โอเคครับ หน้าก็หน้าตามันก็อยู่ประมาณนี้ครับ msx ของเรา แล้วก็เราลองไปขี่กันเลยดีกว่านะฮะ โอเค นี่มาพร้อมเสียงแดดครับนี่ เดี๋ยวขอฟังเสียงกันหน่อยนิดนึง เป็นไงครับเสียงถูกใจ คุณผู้ชมไหมครับ ถ้าถูกใจคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะมาแจกนะครับอ่า โอเคก็ลองมาขี่เลยดีกว่านะฮะ อืม อ๋อสุดยอดครับอ่า อืมขอเวลาดูรถแป๊บ อ๋อมันเป็นแบบดันโลนี่ว่า msx อ๋อเข้าใจแล้ว เก่งไปกันต่อเลยนะ เดี๋ยวก่อนนะ เราเจออะไรที่ไม่ดีไม่ร้ายแล้วคันนี้ ขอลงรถแป๊บ ขอเวลายิงผู้หญิงแป๊บ เห็นแล้วมันกวนสมองโอเค เดี๋ยวหัวต้องเล็งที่หัวจุ๊บจุ๊บไม่มีใครได้ยินนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไปตอนต่อ ไปกันต่อเลย อืมเออคือว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้ทำเขานะครับอยู่ดีเขาก็เป็นลมลงไปนะครับผมไม่เกี่ยวเลยนะครับเรื่องนี้ เข้าใจนะครับเฮียเอ้ยพ่อมึงไอ้สัตว์ยิงยิงวีกูบอกไม่ผิดบอกไม่เกี่ยวไง บอกเขาเป็นลมเออแก่เนี้ย ไปกันต่อเถอะ ผมไม่ได้ทำจริงเมื่อกี้เขาเป็นลมลงไปอ่ะ อยู่ดีเขาก็ล้มลงไปไม่รู้เป็นไรไม่ได้กินข้าวมาเปล่า ผมก็ไม่รู้สาเหตุเขามากนะอยู่ดีเขาก็เอื้อล้มลงไป ดูที่ถือผมถือปืนอยู่ เออ ที่แท้ผมก็ยิงมัน <laughs> อ่า สวัสดีครับผม มีอะไรผม ช่วยไหมครับผมกำลังเป็น นักแคสเตอร์มืออาชีพครับที่กำลังขี่ msx ดัลโลอยู่ตอนนี้ครับอ่า โอเค เดี๋ยวไปสนใจเรื่องนี้ฝากก็ ลักษณะก็อยู่ประมาณนี้ครับก็ใครที่จะโหลด msx คันนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับหรือใต้คำอธิบายนั่นเอง ก็ มันมีแล้วแหละก็คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยละกันและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะที่จะไม่พลาดคลิปใหม่จากช่อง ที เอช เค Game ที วี นะฮะก็คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ
Bring back the summer.